โอ้พระเจ้า พระวิญญาณ ขอทรงหนุนทรงช่วยนำในมันคา เราทั้งหลายเปลี่ยนแปลงใหม่ด้วยพระองค์ เราทั้งหลายเป็นคนใหม่ ในพระองค์
ประทับอยู่ ท่ามกลางเรา เมื่อเรารวมกันสรรเสริญพระนาม เราสัมผัส พระสิริ ใน ที่นี้ ประทับอยู่ ท่ามกลางเรา สถิตอยู่เหนือคำสรรเสริญ เสด็จมา เพื่อเยียวยา และเพื่อไทยเรา ทรงประทับ อยู่ใน เรา ขอเคลื่อนไหว ขอสำแดงพระประสงค์ องค์พระเจ้า พระวิญญาณ ขอทรงหนุนทรงช่วยนำในมันคา เราทั้งหลายเปลี่ยนแปลงใหม่ด้วยพระองค์ ทรงประทับ อยู่ใน เรา ขอเคลื่อนไหว ขอสำแดงพระประสงค์ องค์พระเจ้า พระวิญญาณ ขอทรงหนุนทรงช่วยนำในมันคา เราทั้งหลายเปลี่ยนแปลงใหม่ด้วยพระองค์ เราทั้งหลายเป็นคนใหม่ ในพระองค์
ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ และขอทรงโปรดยก บาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้ข้าพระองค์พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจอาเมน
สวัสดีครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณความรักมั่นคงของพระองค์ที่ทรงดำรงอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลาย การทรงนำที่มาจากพระเจ้าที่ให้ผมได้มีโอกาสแบ่งปันให้กับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งในอาทิตย์นี้ผ่านวิดีโออย่างนี้ ทักทายพี่น้องที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่ และขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังทุกคน พี่น้องครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันพระเจ้าของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ สิบสี่ สดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ สิบสี่ ได้บันทึกไว้อย่างนี้ว่า จงรอคอยพระยาเวห์จงเข้มแข็งและให้จิตใจของท่านกล้าหาญเถิด เออจงรอคอยพระยาเวห์ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระคุณความรักมั่นคงของพระองค์ที่ทรงดำรงอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลาย พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกครอบครองอยู่เหนือสรรพสิ่งทั้งปวง และพระองค์ทรงสำแดงความรักแก่เราทั้งหลายผ่านทางพระเยซูคริสต์ พระองค์เจ้าข้าเวลานี้ขอพระองค์ทรงเปิดหูตาใจฝ่ายวิญญาณของเราที่เราจะเข้าใจพระประสงค์ของพระองค์ผ่านพระวจนะคำของพระองค์ในเวลานี้ข้าพระองค์อธิษฐานทูลขอด้วยความเชื่อในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราเรามาดูอีกครั้งหนึ่งในพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ สิบสี่ ที่บันทึกไว้อย่างนี้ว่า จงรอคอยพระยาเวห์จงเข้มแข็งและให้จิตใจของท่านกล้าหาญเถิด เออ จงรอคอยพระยาเวห์ พี่น้องครับ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาหลายคนก็เจอกับเหตุการณ์หลายๆอย่าง ไม่ว่าเรื่องของสุขภาพ เรื่องการดำเนินชีวิต โรคระบาด โรคโควิด ที่ การติดก็ง่ายขึ้น เพราะว่า กลายเป็นโรคท้องถิ่นไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ อย่างไรก็ตามความกังวลที่ลดลง แต่เราก็เชื่อว่า เรื่องที่เรากำลังเผชิญ สิ่งที่เรากำลังเผชิญ พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งที่กำลัง ร่างกายไม่สบาย ก็ขอพระเจ้าทรงรักษา ถ้ามีใครคนหนึ่งที่กำลังอ่อนแอ ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลัง และใครคนหนึ่งที่กำลังหมดหวัง ขอพระเจ้าทรงเป็นความหวังที่ ในการดำเนินชีวิตของเราเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเราวางใจในพระเจ้าติดตามพระองค์อย่างสัตย์ซื่อพระองค์ก็ทรงสัตย์ซื่อในการที่จะดูแลชีวิตของเราและ ถ้าเราวางใจในพระองค์เชื่อวางใจในพระองค์สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราพระองค์จะทรงรับผิดชอบอย่างแน่นอน พี่น้องครับในอาทิตย์นี้พระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่สิบสี่ที่ผมจะแบ่งปันให้กับพี่น้องพูดถึงเรื่องการรอคอยเพราะว่าการรอคอยนั้นส่งผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับ คนที่อดทนรอคอยแต่คนที่ไม่อดทนรอคอยบางครั้งนั้นก็พลาดไปจากรางวัลพลาดไปจากเป้าหมายที่รออยู่ข้างหน้า ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาผมมีประสบการณ์ในเรื่องของการรอคอยในวันศุกร์หลังจากนมัสการก็มีเพื่อนสมาชิก ด้วยกันที่หิวแล้วก็อยากกินอาหารเราก็ตัดสินใจในการที่จะออกไปข้างนอกเพื่อที่จะกินร้านหาร้านอาหารและกินอาหารด้วยกัน แล้วก็เมื่อไปข้างนอกแน่นอนว่า <coughs> เพื่อนคนนี้ก็หาร้านอาหารที่ ดัง แล้วก็เป็นร้านอาหารที่มีค่อนข้างมีชื่อเสียงและแน่นอนว่าเมื่อเราไปเพราะว่าอาหารมีชื่อร้านอาหารเป็นร้านที่มีชื่อเสียงคนก็เยอะพอสมควร และเราผมจำได้ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือว่าเมื่อเราไปถึงคิวที่กำลังนั่งกินอยู่ที่คิวสิบสองและเราต้องรอคิวให้คนที่กินกำลังกินนั้นกินเสร็จก่อนแล้วเราสามารถเข้าไปกินได้และเราได้คิวที่หกสิบสอง แล้วผมจำได้ว่าเรารอประมาณสักเกือบหนึ่งชั่วโมงที่เพื่อที่จะได้กินอาหารร้านนั้น พี่น้องครับโดยส่วนตัวและโดยอุปนิสัยของผมผมจะไม่รอที่นั่นแน่นอนผมจะไปหาร้านอื่นผมจะกินแบบง่ายๆจะกินแบบอาหารที่ผัดกระเพราข้าวผัดหรือก๋วยเตี๋ยวง่ายๆที่สั่งปุ๊บกินปั๊บไม่ต้องรอขนาดที่จะต้องรอหนึ่งชั่วโมงเพื่อจะกินอา อาหารที่มีคนยืนรอคิวเยอะๆและเราต้องเบียดกันในการที่จะนั่งกินอย่างนั้นด้วยจากนั้นก็ตามเพื่อนที่ไปด้วยกันคนนี้ก็ว่ายืนหยัดในการที่จะรอเพราะว่าเขาก็อยากจะรู้ว่ารสชาติมันจะอร่อยสักแค่ไหนทำไมคนถึงเยอะและคนถึงยอมในการที่จะรอและมีฝนตกปล่อยๆและเขาก็ยอมที่จะเปียกด้วยในการที่จะ รอกินอาหารอย่างนั้น และเมื่อรอกิน ได้ประมาณสักเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วก็มาถึงคิวของเราแล้วเราก็ได้กิน และก็สิ่งที่ผมพูดคือว่าแน่นอนว่าอาหารที่ร้านอาหารเป็นอาหารร้านดังและคนเยอะแน่นอนว่ามันต้องอร่อยและก็อร่อยจริงๆและสิ่งที่ผมพูดกับตัวเองก็คือว่าถ้าผมไปคนเดียวผมจะไม่มีโอกาสได้ลิ้มรสชาติอย่างนี้แน่นอนแต่เพราะว่าเพื่อนที่ไปด้วยกัน เกิดการชักชวนเกิดการที่จะ พูดและก็ท้าทายซึ่งกันและกันทำให้เราสามารถรอและสามารถลิ้มรสชาติที่อร่อยอย่างนี้ได้ พี่น้องครับดังนั้นสิ่งที่ผมได้รับพระพรและอยากแบ่งปันไปสู่พี่น้องคนรอบข้างนั้นมีอิทธิพลในการดำเนินชีวิตของเราเสมอการเลือกคบคนหรือการ มีคนที่คอย support คนที่คอย แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าการทำอย่างนั้นจะทำให้เรานั้นเปิดประสบการณ์ใหม่จะทำให้เรามีประสบการณ์ใหม่ในการดำเนินชีวิตของเรา ถ้าผมไปคนเดียวร้านที่ อาหารดังๆอย่างนั้นแน่นอนว่าหนึ่งผมไม่ได้กินเพราะผมรอไม่ได้ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนที่อดทนรอไม่ได้แต่ผมเห็นคนเยอะไม่ได้แล้วก็ผมจะอึดอัดถ้ามีคนเยอะแล้วเพราะผมเป็นคนที่ค่อนข้างขี้อาย สองผมจะไม่มีประสบการณ์ใหม่และผมจะไม่ได้ลิ้มรสชาติอย่างนั้นแน่นอนประสบการณ์ใหม่ผมไม่มีการกินผมก็ไม่ได้แต่เมื่อไปกับเพื่อนคนนี้ที่มีอุปนิสัยที่แตกต่างกัน มีความคิดเห็นที่ต่างกับผมและเขาสามารถในการที่จะชักจูงและสามารถในการที่จะท้าทายให้ผมในการที่จะมีประสบการณ์ใหม่เพื่อที่จะให้เรารู้ว่าทำไมเขาถึงรอได้ขนาดนั้นและเราก็หนึ่งที่ผมทำก็คือว่าผมรอได้และผมก็ได้กินและผมก็ได้ประสบการณ์ใหม่ เหมือนในพระคัมภีร์ที่บอกในตอนพระคัมภีร์สดุดีบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่สิบสี่ว่าพระเจ้าทรงมีรางวัลที่จัดเตรียมให้คนที่รอคอยพระองค์ บางครั้งในสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่เราต้องรอคอยพระเจ้าคนที่รอคอยจนถึงที่สุดเท่านั้นที่สามารถมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมกับพระเจ้าได้ดังนั้นคนรอบข้างที่จะคอย support เราจึงเป็นสิ่งที่สำคัญภาษิตไทยบอกว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลใช่ไหมครับดังนั้นการที่เลือกคบคนคนที่อยู่รอบข้างเราจึงมีผลกระทบจึงมีอิทธิพลในการดำเนินชีวิตของเรา แต่ในความคิดของผมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะไม่เลือกคบเฉพาะคนดีและเราจะไม่เลือกเฉพาะให้คนมา support ชีวิตของเราเพราะว่าเราเป็นคนของพระเจ้าเราต้องเป็นแสงสว่างและเป็นเกลือและคอย support คนอื่นและคนที่หลงผิดเราจะนำเขากลับมาและให้เขาอยู่ในทางที่ถูกต้องใช่ไหมครับเราจะไม่เลือกคบเฉพาะคนดีเท่านั้นแต่คนที่ไม่ดีเราจะนำเขามาสู่ทางที่ดีด้วยดังนั้นการหนุนใจซึ่งกันและกันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญในสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้บางคนนั้นเป็นคนที่ต้องหนุนใจคนอื่นบางคนนั้นต้องเป็นคนที่ได้รับการหนุนใจดังนั้นสิ่งที่สำคัญคนที่อยู่รอบข้างเราจะมีผลกระทบต่อที่ยอดเยี่ยมใน การเปลี่ยนความคิดในพฤติกรรมและเราสามารถประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในการดำเนินชีวิตของเราได้ พี่น้องครับสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันเป็นการแบ่งปันสั้นๆในอาทิตย์นี้ก็คือว่าจงมีคนคนหนึ่งที่จะอยู่เคียงข้างเราเพื่อที่จะคอย support เพื่อจะคอยแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกับอุปนิสัยของเราเพราะว่าโดยอุปนิสัยของเราบางอย่างนั้นเรานั้นพลาดไปจากโอกาสพลาดไปจากสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียม ในการดำเนินชีวิตของผมนั้นผมเป็นคนขี้อายถ้าผมไปร้านอาหารที่ผมยกตัวอย่างผมไม่สามารถรอได้ผมจะไม่มีประสบการณ์ใหม่และผมจะไม่ได้ลิ้มรสอาหารรสชาติอาหารที่อร่อยแต่เพราะเพื่อนที่มีอุปนิสัยที่แตกต่างกันมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเราจึงมีประสบการณ์ใหม่เราจึงได้กินรสชาติที่อร่อย นั้นสิ่งที่พระเจ้าทรงบอกและอยากจะแบ่งปันไปสู่พี่น้องก็คือว่าบางครั้งนั้นพระเจ้านั้นต้องการให้เรานั้นมีประสบการณ์ใหม่กับพระองค์แต่สิ่งที่เราต้องกระทำนั้นก็คือว่าเราต้องเป็นคนที่อดทนรอคอย เราอย่าใช้อุปนิสัยของเราในการตัดสินอย่าใช้อำนาจบางอย่างในการตัดสินเหตุการณ์ที่เรากำลังเผชิญอย่าเปรียบเทียบและก็อย่า ให้ความสามารถบางอย่างนั้นทำให้เราพลาดไปจากทางของพระองค์ เราเห็นชีวิตของโมเสสที่พระเจ้าทรงเรียกให้ไปนำคนอิสราเอลออกจากการเป็นทาสของประเทศอียิปต์ โมเสสนั้นใช้อุปนิสัยของเขาใช้ลักษณะความสามารถของเขาในการที่จะบอกว่าเขาไม่สามารถทำได้เขาพูดไม่เก่งเขาทำไม่ได้และพระเจ้าก็บอกว่าใครเราเป็นคนสร้างมนุษย์ปากของมนุษย์ใครเราเป็นคนทำเราพระเจ้าเป็นคนทำไม่ใช่หรือจงไปเราเองจะเป็นคนที่จะใช้เจ้าให้เกิดผลดังนั้นขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังในการดำเนินชีวิตของเรา อย่าให้อุปนิสัยของเราตัดสินเหตุการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ว่าเราทำได้หรือไม่ได้แต่จงให้พระเจ้าผู้ซึ่งเป็นเพื่อนที่แสนดีเป็นคนที่จะนำเรา เราสามารถในการที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นในการที่จะเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆเพราะว่าเมื่อเรารอคอยพระยาเวห์เมื่อเราอดทนเราจะพบกับสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมได้ เพราะว่าเมื่อเราไม่รอคอยเมื่อเราไม่อดทนเราจะพลาดไปจาก สิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังในการดำเนินชีวิตเราจงมีเพื่อนจงมี คนคนหนึ่งที่จะคอยสามัคคีธรรมที่จะคอยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันเพื่อเราจะไปสู่เป้าหมายสู่แผนการสู่ ความยอดเยี่ยมที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้กับเราผมเชื่อเหลือเกินว่าในการดำเนินชีวิตของเราบางอย่างนั้นเราต้องตัดสินใจ ในทุกๆวันในทุกๆเหตุการณ์บางครั้งเราต้องตัดสินใจถ้าเราใช้อุปนิสัยใช้ความคิดของเราตัดสินใจในทุกๆเหตุการณ์เราอาจจะพลาดไปจากทางของพระเจ้าได้แต่เมื่อเรามีคนช่วยคิดมีคนช่วยในการที่จะตัดสินใจเราสามารถมองเห็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมและบรรลุไปสู่เป้าหมายได้ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังขอ ให้เราในการดำเนินชีวิตของเราเรียนรู้ในการที่จะ รอคอย พระเจ้าให้เรียนรู้ในการที่จะตัดสินใจบางอย่างนั้นต้องมีเพื่อนต้องมี คน ที่จะคอย support เราในเรื่องของความเชื่อและผมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่จะคอย support ที่ดีที่สุดนั้นก็คือพระเจ้าผู้ที่เชื่อในพระเจ้าด้วยกันขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังชีวิตของเราให้พระเจ้าคำของพระเจ้าใน สดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ สิบสี่ นี้เป็นสิ่งที่หนุนใจชีวิตของเราจงรอคอยจงอดทนจงกล้าหาญและเมื่อเราเรียนรู้ในการที่จะอดทนรอคอยเราจะได้ริมรสชาติที่ยอดเยี่ยมที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้กับเราทุกคนขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังชีวิตของเราให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระคุณความรักมั่นคงของพระองค์พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดขอบคุณพระองค์สำหรับพระเจ้าคำของพระองค์ที่ทรงย้ำเตือนให้เราทั้งหลายเรียนรู้ในการที่จะรอคอยเรียนรู้ในการที่จะมี คนที่จะคอย support คนที่จะมีอิทธิพลในการดำเนินชีวิตของเราในเรื่องของความเชื่อเพื่อเราทั้งหลายจะตัดสินใจในการที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องที่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์และเราจะบรรลุเป้าหมายไปสู่เส้นทางที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันที่เราจะวางใจในพระองค์และมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ข้าพระองค์อธิษฐานทูลขอด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ